มาอู้
ดอกไม้
ดอกพวงคามบ้านเราเดี๋ยวคุณแม่จะช่วยเก็บนะ เราจะเอานี่
เอามาใส่
ต้นพวงคาม นี่ อยู่ข้างบนนี้เนาะ กำลังมองอันก็ออกดอกสีม่วงๆนี่ไงช่อหนึ่ง นี่ เราเก็บไปทำอะไรคุณชอน
เอามาใส่ ก็ทำอะไร ที่มัน
ก่อกองทราย ใช่ไหม อ่ะ ดูซิช่วยกันเก็บ นี่มันร่วงลงมาเยอะเลย
โอ้ สีม่วงก็สวยนะ
อ่ะ เยี่ยม
สีม่วงอ่อน
โอ้ฉันบอกตรงนี้เยอะมาก มันร่วงมาแล้วกันก็
แห้ง
อือหือ
แห้งอีหลี อู้เจออันนี้ด้วยเอาไป
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ชอน ตอนนี้เราได้สองอย่าง มีเปลือกหอยที่เราเก็บมาจากทะเล แล้วก็ต้นพวงครามนะ นี่เอาถังมาใส่น้ำเพื่อที่จะก่อ
กองทราย
ก่อทรายตรงนี้นะ จัดไป
ให้มันแหลมด้วยนะ ไป จะได้ไปบูชายัน ไหว้เขา
ก่อกองทราย
ใช่จะได้ ไหว้
เรื่อง
สาธุ
เรื่องจริงเหรอ
ก็เหมือนฝังกระดูกคนตายอ่ะ
อ๋อ อันนี้คนละอย่างกันนะ
ใช่อันนี้สารเหรอ
ก่อกองทรายสร้างสรรค์
ตื่นเต้นเกินตื่นเต้นเกินไปไหน
ให้คุณชอนตัก ทรายออกจากตรงกลาง แล้วน้ำใส่ก่อน กองทรายก็จะได้ไม่ไหลเวลาเราก่อ ก่อทราย เสร็จแล้วเราก็เทน้ำ
เทน้ำเพื่อ
เพื่อให้ทรายจับกัน คุณชอน ตอนนี้น้ำก็ซึมซึมไป ข้างล่างทรายแล้วนะ จะได้ก่อง่ายขึ้นนะคุณชอน
ตอนนี้จากทรายกลายเป็นดินแล้ว
คุณชอน ใช่ มันจะเริ่มนี่แล้วก็ผสม ทรายที่แห้งกับทรายที่โดนน้ำก็จะเริ่ม ก่อ ก่อจับตัวกัน เวลาเราปั้นกองทรายก็จะ
นี่หนูโยนมันไปแล้วแม่
อยู่ตัวมากยิ่งขึ้น
หนูโยนไปแล้วตรงนี้
ครับ ตอนนี้เราเริ่มได้กองทรายให้คุณชอนก่อเป็นรูปก่อนทีนี้ เอาสองเอาสามชั้นนะคุณชอน อันนี้ชั้นที่หนึ่งนะ ให้เป็นทรงเหมือนเจดีนะ ก็เรียกก่อ เจดีไซน์นะ อืม อ่ะทุบนี่
เจดีไซน์ตัวเล็ก
ทุบไป ทุบให้รอบเลยนะ จะได้แน่น ฝั่งโน้นด้วย
แล้วมันเอาออกไม่ได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้เอาออก
เอ้ยมีหัวอยู่อ่ะ
อ่ะอันไหนมีหอยมา ต่อไปเราจะตกแต่งด้วย
มือเริ่มหมดเลย
หอยนะคุณชอนอ่ะ ให้คุณชอนเป็นคนออกแบบนะ
อืม
มีหอยแล้วก็มีดอก พวงคราม เดี๋ยวให้คุณชอนตกแต่งก่อน ตามใจคุณชอนเลยนะ
อืม
ครับ
ครับ ว้าว
ว้าว หอยใหญ่มาก ที่คุณชอนไปเก็บมาที่คุณชอนไปทะเลใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเดี๋ยวเราจะไปทะเลอีกใช่ไหมคุณชอน
ใช่
เดี๋ยวเราไปเก็บมาอีกนะ เก็บเยอะๆเลยนะ
อืม ป้าช่วยหนูหน่อย
ครับผม ตอนนี้คุณชอนทำเปลือกหอยครบรอบฐานแล้วใช่ไหม
นี่อันนี้ข้างหน้านะอันนี้ข้างหน้า
อ่า ต่อไปคุณชอนจะเอาลายอะไรครับ ลายไล่ลง โอเค
อันนี้ข้างหน้านะแม่
ครับ ตอนนี้คุณชอนก็เรียงดอกไม้ตาม รอยของ หอยอยู่
ไม่มันหลุด
คุณชอนเราได้ใบไม้มา
เราไม่เอาใบไม้ เราเอาแต่ดอก
จะได้มีสีสัน มันจะไม่แต่ดอกไม้แห้งไม่สวย
หอย
อันนี้ใบดอกราตรีคุณชอน เดี๋ยวเอาไว้ตกแต่งข้างล่างนะ เริ่มมีสีสันละ
สวยอ่ะ
สวยไหม
สวย
คุณชอนเก่งจัง เริ่มสวยยัง
เริ่มสวยแล้วจ้ะ สีม่วง
คุณชอน ตอนนี้เราได้ใบต้นจิกมา แล้วชอนก็จะเอาหอยไว้ทำอะไร
ข้างบน
โอเคไป เยี่ยม อ่ะ แล้วทีนี้เราจะเอาใบต้นจิกอย่างนี้นะคุณชอน แล้วคุณชอนก็เรียงไปอย่างนี้นะ อ่ะ เอาใบต้นจิกเรียง อ่ะ คุณชอน เริ่มแต่งได้สวยงามบ้างแล้วยัง เดี๋ยวเราจะทำต่อนะข้างบน
อืม
เราจะเอาดอกพวงครามสีม่วงไปตกแต่งตรงนั้นจะได้มีสีสันนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้คุณชอนกำลังเรียงฐานหอยอยู่ สวยมาก
ไม่เคยเห็น
อะไรนะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ ว้าว คุณชอน วู้ สวยมาก
แม่ลมพัด
อ่ะติดเลย
แรง
ติดเข้าไป
ติดยังไง
แปะเลย แปะตรงที่มันหายไป ใช่ แล้วกดลงไปเบาๆ โอเค ยอดเยี่ยม อ่า นี่ อันนี้ สวยงามมากเลยคุณชอน
แต่ก็ทุบมันให้แรงเลย
เอาไว้หนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาเก็บ เพราะว่าเราจะเอาทรายไว้ทำไมครับ
เล่น
เอาทรายไว้เล่น อ่ะ ดูซิมีอะไรบ้าง ไหนขอดูหน่อย ยอดนี้ก็คือหอยที่มีค่ะแบบลักษณะยังไงครับ
แหลมแหลม
แหลมๆ คุณชอนนั่งลง คุณชอนนั่งลง แล้วมี อันนี้ใบอะไรคุณชอนเหลืองๆเนี่ย เหลืองๆใบอะไรครับ
ใบยอดเขา
ยอดเขาหนูนั่นแหละ มันคือต้นจิก นั่นเอง แล้วเอ้ยใบจิก ใบจิกน้ำ ใบไม้จากบ้านเราหมดเลยนะคุณชอน ใช่ไหม อืม แล้วก็สีม่วงๆคือต้นพวงคราม ดอกพวงคราม แล้วก็มีหอยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ เอ่อ ใบสีเขียวใบอะไรคุณชอน
ใบมะเขือเทศ
เออ <laughs> ดอกต้นดอกราตรี สนุกไหมวันนี้
สนุกมาก
ให้ประโยชน์อะไรกันก่อกองทราย
ประโยชน์ความสนุก
มีอะไรอีกไหมนอกจากความสนุก
สนุกสนาน
อืม มีอะไรอีก
ไม่มีความระมัดระวังบาง บางหอยมันก็คมนะ
อ๋อ ระมัดระวังเรื่องหอยมันคม
นี่อันเนี้ยคมมากเลย
อ๋อยอดเยี่ยมมากเลย มีอะไรอีกไหมครับ การก่อกองทรายในวัดเนี่ย เอาลมปลิว <laughs> การก่อกองทรายในวัดเป็นการ ขนดินขนทรายเข้าถมพื้นที่ในวัดให้เต็ม
ถ้าเอามือไปเต็มโอ้เป็นเจ้าหญิงนิทรา
นะ เออแต่ว่าเรามาก่อกองทรายที่บ้านเรา เนาะ
อุ้ยลมพัด
ใช่ โอเค ยอดเยี่ยมมากวันนี้ ชอนออกแบบได้สวยงาม แล้วก็ใช้วัสดุธรรมชาติตกแต่งใช่ไหม อืม เราต้องรักธรรมชาติไหม รัก โอเคแล้วนะวันนี้
ใช่ เดี๋ยวทำพังเลย
วาย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเก็บไว้หนึ่งคืน โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
เอวลมพัด
<laughs>